โอกาสในการติดเชื้อโควิด -19 ของคนทุกกลุ่มมีเท่าๆกันนะคะ แต่ว่าพอติดเชื้อแล้วอาการจะมีความรุนแรงไม่เท่ากันค่ะสำหรับกลุ่มเสี่ยงที่เราทราบกันดีก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัว และกลุ่มหญิงตั้งครรภ์แต่ก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าห่วงใยไม่แพ้กัน นั่นคือกลุ่มเด็กพิเศษ แม้ทางการแพทย์จะยืนยันนะคะว่าเด็กติดโควิดจะมีอันตรายน้อยกว่า สามารถหายได้เร็วกว่าผู้ใหญ่ แต่เด็กพิเศษเขาก็มีข้อจำกัดมากกว่าเด็กปกติค่ะ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องมีการดูแลที่มากกว่าเด็กทั่วไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และองค์กรเอกชน จึงร่วมกันจัดตั้งโรงพยาบาลสนามราชานุกูลเพื่อเด็กพิเศษและครอบครัวขึ้น ภายในสถาบันราชานุกูล โดยใช้พื้นที่บริเวณโรงเรียนราชานุกูล 2 อาคาร เบื้องต้นก็สามารถรองรับผู้ป่วยได้ 100 เตียง ถือว่าเป็นโรงพยาบาลสนามเฉพาะเด็กพิเศษและครอบครัวแห่งแรก ซึ่งจะให้การดูแลเด็กพิเศษ อายุตั้งแต่ 3 ปีถึง 13 ปี พร้อมกับสมาชิกในครอบครัวที่อายุไม่เกิน 60 ปีที่ติดเชื้อ แต่ไม่มีอาการ หรือมีอาการเพียงแค่เล็กน้อย แพทย์หญิงพันธ์พิมลวิปุลากร อธิบดีกรมสุขภาพจิต ให้ข้อมูลนะคะว่าการแพร่ระบาดและการติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยรอบที่ 3 นี้มีเด็กและวัยรุ่นติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นถึง14%ของผู้ติดเชื้อทั้งหมดค่ะ สาเหตุก็มาจากรูปแบบการแพร่ระบาดที่เปลี่ยนจากคลัสเตอร์สถานบันเทิง คลัสเตอร์แรงงาน มาเป็นการติดเชื้อกันภายในครอบครัวแทน โดยเฉพาะส่วนหนึ่งเป็นเด็กพิเศษ เมื่อเจ็บป่วยต้องได้รับความรักและความใส่ใจจากคนใกล้ชิด ร่วมกับทีมแพทย์ที่คอยดูแล เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลสนามแห่งนี้จึงมีความพิเศษในการจัดรูปแบบของการรักษาใกล้เคียงกับบ้านให้มากที่สุดทางด้านสิ่งแวดล้อมและผู้ที่เด็กคุ้นเคย โดยแพทย์หญิงมธุรดาสุวรรณโพผู้อำนวยการสถาบันราชานุกูลให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะ ว่าความสำเร็จของการตั้งโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ ถือเป็นการประสานความร่วมมือกันของหลายภาคส่วนค่ะ ประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานครที่สนับสนุนด้านอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมให้ได้มาตรฐาน Bubble and Seal ภาคเอกชน สนับสนุนนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่ออำนวยความสะดวกระหว่างการรับการรักษาตัวในโรงพยาบาลสนาม อาทิโปรแกรมแพทย์ทางไกล ระบบกรองเชื้อระบายอากาศ เครื่องฆ่าเชื้อ UVC ประจำห้องเพื่อที่จะลดการแพร่กระจายเชื้อและฆ่าเชื้อ รวมถึงโปรแกรมครอบครัวแห่งสติเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันทางใจนั่นเอง ส่วนทางด้านของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือพก.กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็จะคอยทำหน้าที่ประสานส่งต่อ และให้ความช่วยเหลือด้านสังคมสงเคราะห์และสวัสดิการในระหว่างที่เด็กพิเศษและครอบครัวพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนาม รวมทั้งแผนการให้ความช่วยเหลือและติดตามภายหลังจากอาการป่วยหายดีและเดินทางกลับสู่ชุมชน กระทรวงสาธารณสุขโดยสถาบันราชานุกูล กรมสุขภาพจิตก็จะเข้ามาดูแลผู้ติดเชื้อที่เป็นเด็กพิเศษร่วมกันกับสถาบันเด็กแห่งชาติมหาราชินี และโรงพยาบาลราชวิถีกรมการแพทย์ที่จะคอยสนับสนุนทีมผู้ดูแลรักษามืออาชีพ ซึ่งจะประกอบไปด้วยจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่น กุมารแพทย์ อายุรแพทย์ พยาบาล ทีมสหวิชาชีพ และเจ้าหน้าที่ที่พร้อมปฏิบัติงานตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัย เพื่อคอยติดตามอาการอย่างใกล้ชิด เหมาะกับเด็กพิเศษ และติดตามภาพถ่ายเอ็กซเรย์ปอดอย่างต่อเนื่องเพื่อเฝ้าระวังอาการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาที่พักรักษาตัว รวมถึงวางแผนการส่งต่อกรณีฉุกเฉินด้วย สำหรับครอบครัวที่มีเด็กพิเศษ ได้แก่สติปัญญาบกพร่อง ออทิสติก สมาธิสั้น และบกพร่องการเรียนรู้ที่ผลตรวจโควิดด้วย antigen test คิดเป็นบวก ก็สามารถที่จะติดต่อสำหรับประสานส่งต่อเข้าโรงพยาบาลสนามราชานุกูลเพื่อเด็กพิเศษและครอบครัวได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 084-107-8129 065-885-0584 และ 097-078-0696 ขณะที่นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยก็มีคำแนะนำในเรื่องของการดูแลกลุ่มเด็กพิเศษในช่วงโควิดระบาดที่จำเป็นต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากพ่อแม่และผู้ดูแลเด็กค่ะเนื่องจากเด็กอาจมีพฤติกรรมถดถอยเช่นดื้อโกรธต่อต้านหรืออาจมีปัญหาเรื่องการสื่อสารการใช้ภาษาไม่เข้าใจการสื่อสารที่เป็นนามธรรมต้องใช้เวลามากในการทำความเข้าใจคำสั่งปรับตัวได้ช้าจึงทำให้ขาดทักษะในการป้องกันระวังการติดเชื้อด้วยตัวเองและถ้าเกิดเด็กอยู่บ้านคนที่ดูแลหรืออยู่ใกล้ชิดกับเด็กก็ต้องระมัดระวังตนเองเพราะว่าอาจจะมีความเสี่ยงที่จะนำเชื้อไปติดเด็กได้นั่นเองค่ะ ส่วนกรณีที่เด็กพิเศษป่วยเป็นโควิด -19 จำเป็นต้องดูแลติดตามเด็กแต่ละคนอย่างใกล้ชิดนะคะเพราะว่าเด็กพิเศษจะมีระดับการดูแลตัวเองที่แตกต่างกันออกไปและต้องการผู้ดูแลที่แตกต่างกันด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นเด็กพิเศษที่ต้องพึ่งพาผู้ดูแลจำเป็นต้องมีผู้ดูแลที่ทำหน้าที่ได้โดยเฉพาะและเข้าไปดูแลได้บางเวลาในช่วงเวลาสั้นๆแต่ก็ต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันด้วยนอกจากนี้ควรมีการปรึกษาทีมสหวิชาชีพเช่นจิตแพทย์เด็กนักจิตวิทยาเป็นต้นในการดูแลเด็กร่วมกันทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจสำหรับเด็กพิเศษที่มีอาการด้านจิตเวชรุนแรงก้าวร้าวรุนแรงอาการของโรคไม่สงบควรได้รับการดูแลในโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านจิตเวชสำหรับวิธีการดูแลเด็กพิเศษสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ค่ะสื่อสารให้ข้อมูลที่ง่ายเหมาะสมกับอายุสอนด้วยวิธีที่เด็กสนใจ เช่นใช้ภาพหรือนิทานประกอบ เด็กๆอาจจะมีการเล่นหรือพูดถึงเรื่องที่น่ากลัวในกระบวนการทำความเข้าใจข้อมูล เพราะฉะนั้นผู้ปกครองนี่แหละควรต้องอยู่ใกล้ชิดเพื่อทำให้เขารู้สึกมั่นใจ คอยติดตามและสื่อสารข้อมูลกับครู พี่เลี้ยง และผู้ดูแลอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ให้คอยสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน หรือสัญญาณของความเครียดคอยเป็นที่ปรึกษาสร้างความมั่นใจให้เด็กรู้สึกปลอดภัย และผ่านสถานการณ์ไปได้ในกรณีที่จะให้เด็กๆสวมหน้ากาก ถ้าเกิดว่าเด็กไม่คุ้นอาจต้องสร้างความคุ้นเคยให้กับเด็กๆนะคะ วิธีการคือให้ผู้ดูแลเด็กเนี่ยสวมหน้ากากให้ดูเป็นตัวอย่าง ในช่วงการระบาดเด็กพิเศษที่ต้องมารับการฝึกหรือบำบัดต่อเนื่องอาจจำเป็นต้องถูกงดไปจึงทำให้ขาดช่วงการบำบัดไป ก็แนะนำให้ผู้ดูแลฝึกที่บ้านก่อนค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ